สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ วันนี้ก็พบกับคุณครูนิติกรเหมือนเดิมนะครับวันนี้คุณครูจะมานะครับเฉลยแบบฝึกหัดการบวกลบคูณหารระคนของเศษส่วนนะครับในแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดยี่สิบ นะครับในส่วนของข้อที่หกถึงข้อที่สิบครับนักเรียน ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเรามาเฉลยแบบฝึกหัดกันเลยดีกว่า นะครับ นักเรียนยังร้องเพลงได้ไหมครับสูตรคูณเพลินเพลงนะครับเดี๋ยวคุณครูมาร้องเพลงให้ฟังก่อนเนาะนะครับเพื่อเรียกน้ำย่อยกระตุ้นนำเข้าสู่บทเรียนครับเอาแม่แปดก่อนนะครับ สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืมแปดหนึ่งแปด แปดสองสิบหก แปดสามยี่สิบสี่ แปดสี่สามสิบสอง แปดห้าสี่สิบ แปดหกสี่สิบแปด แปดเจ็ดห้าสิบหก แปดแปดหกสิบสี่ แปดเก้าเจ็ดสิบสอง แปดสิบเป็นแปดสิบ แปดสิบเอ็ดเป็นแปดสิบแปด แปดสิบสองเป็นเก้าสิบหก สูตรคูณเพลินเพลงอีกแม่หนึ่งนะครับบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่องใครร้องได้ร้องตามนะครับไม่ท่องก็ลืมลืมลืมเก้าหนึ่งเก้า เก้าสองสิบแปด เก้าสามยี่สิบเจ็ด เก้าสี่สามสิบหก เก้าห้าสี่สิบห้า เก้าหกห้าสิบสี่ เก้าเจ็ดหกสิบสาม เก้าแปดเจ็ดสิบสอง เก้าเก้าแปดสิบเอ็ด เก้าสิบเป็นเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้า เก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปด นะครับ เรียกน้ำย่อยสองสูตรคูณนะครับสองแม่ เรียนอย่าลืมฝึกท่องกันนะครับจะได้เรียนหนังสือเก่งๆมาดูเนื้อหาการเฉลยแบบฝึกหัดของเราเลยนะครับวันนี้คุณครูจะมานะครับ เฉลยแบบฝึกหัดเรื่องของการบวกลบคูณหารระคนของเศษส่วนถ้าพร้อมแล้วเราไปเฉลยกันเลยข้อที่หกเลยนะครับ เศษเจ็ดส่วนหกบวกเศษเก้าส่วนสิบสี่หารหนึ่งเศษห้าส่วนเจ็ดครับ ในโจทย์นะครับจะมีจำนวนคละอยู่หนึ่งที่นะครับก็คือหนึ่งเศษห้าส่วนเจ็ดเราจะทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินโดยข้างล่างเอาไปคูณข้างบนเอาไปบวกส่วนตัวเดิมนะครับก็จะได้เป็นเศษเจ็ดส่วนหกบวกเศษเก้าส่วนสิบสี่หารวงเล็บเปิดนะครับหนึ่งคูณเจ็ดวงเล็บปิดแล้วบวกกับห้าส่วนด้วยเจ็ดเหมือนเดิมครับ ทำจำนวนคละนะครับที่กระจายให้อยู่ในรูปผลสำเร็จก็จะได้เป็นนะครับเศษสิบสองส่วนเจ็ดครับจากตรงนี้นะครับ เราก็จะได้มาสู่ ตรงนี้นะครับเป็นเศษสิบสองส่วนเจ็ดเดี๋ยวจะงงว่าสิบสองส่วนเจ็ดมาจากไหนทีนี้นะครับในเรื่องของสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์นะครับ เราจะทำจากหน้าไปหลังหรือจากซ้ายไปขวานะครับแต่ถ้ามีเครื่องหมายคูณเครื่องหมายหารอยู่ในเครื่องหมายบวกกับลบนะครับให้ทำคูณกับหารก่อนนะครับ อย่างในตัวอย่างข้อนี้นะครับคุณครูจะทำหารก่อนนั่นก็คือนะครับคุณครูก็จะเอาเจ็ดบวกเก้าบวกกับวงเล็บเปิดนะครับเก้าคูณสิบสี่นะครับเก้าส่วนสิบสี่เศษเก้าส่วนสิบสี่คูณกับเศษเจ็ดส่วนสิบสองนะครับตรงนี้นะครับครูจะทำก่อนนะครับเพราะมันมีเครื่องหมายหารตรงนี้ใช่ไหมครับ ครูจะทำคู่นี้ก่อนโดยนะครับการหารเศษส่วนตรงนี้การหารเศษส่วนครับ การหารเศษส่วนเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะครับก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ การคูณเศษส่วนนำเศษคูณเศษนำส่วนคูณส่วนแต่ถ้าตัดทอนได้คุณครูก็จะตัดนะครับคุณครูจะเอาคู่นี้ก่อนนะลูกนะ คู่เจ็ดกับสิบสี่ครับอ่าคู่เจ็ดกับสิบสี่นะครับเจ็ดกับสิบสี่ นะครับ เจ็ดกับสิบสี่นะครับครูนำเจ็ดมาหารนะครับโดยนำเจ็ดมาหารเจ็ดก่อนนะครับเจ็ดหารเจ็ดเหลือหนึ่งนะครับ เจ็ดหารเจ็ดเหลือหนึ่ง นะครับ แล้วก็นะครับ เจ็ดหารเจ็ดเหลือหนึ่งเนาะแล้วก็นำเจ็ดมาหารสิบสี่ครับก็จะเหลือสองครับ หลังจากนั้นครูนำมาตัดคู่นี้ครับ คู่เก้ากับสิบสองครับนักเรียน เก้ากับสิบสองคุณครูนำสามมาตัดนะครับ โดยนำสามมาหารเก้านะครับสามหารเก้าก็จะเหลือสามและสามหารสิบสองก็จะเหลือสี่นะครับ ทีนี้มาพิจารณาครับนักเรียนฮะ นักเรียนครับตอนนี้ข้างบนเหลืออะไรครับเหลือสามเหลือหนึ่งส่วนข้างล่างเหลือสองและสี่นะครับตัดทอนกันไม่ได้แล้วนะครับจับคูณให้อยู่ในรูปผลสำเร็จเลยครับ ก็จะกลายเป็นนะครับเศษเจ็ดส่วนหกบวกกับเศษสามส่วนแปดครับ เศษสามส่วนแปดก็มาจากสามคูณหนึ่งได้สามนะครับสามคูณหนึ่งได้สามแล้วก็ สองคูณสี่เป็นแปดนะครับ เศษเจ็ดส่วนหกบวกเศษสามส่วนแปดการบวกลบเศษส่วนถ้าส่วนไม่เท่ากันบวกลบกันไม่ได้นะครับยังจำได้นะครับบทเพลงอันไพเราะนะฮะ การบวกลบเศษส่วนต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนจึงจะบวกลบกันได้นะครับคุณครูก็มีวิธีการนะครับโดยนำพหุคูณของหกและแปดมาให้นักเรียนดูนะครับก็คือสูตรคูณแม่หกและสูตรคูณแม่แปดนั่นเองนะครับสูตรคูณแม่หกและสูตรคูณแม่แปดที่คูณกันแล้วได้ตัวเลขที่เท่ากันเป็นจำนวนน้อยที่สุดนะครับก็คือยี่สิบสี่ครับหกคูณสี่ได้ยี่สิบสี่แล้วก็แปดคูณสามได้ยี่สิบสี่นะครับเมื่อเราได้พหุคูณของหกและแปดว่าเท่ากับยี่สิบสี่แล้วเราก็มาทำส่วนหกและส่วนแปดให้เท่ากับยี่สิบสี่ครับ โดยนะครับไอ้ส่วนที่เป็นหกเนี่ยนำสี่มาคูณเข้าไปทั้งเศษและส่วนครับตรงนี้ครับ และส่วนที่เป็นแปดนะครับนำสามส่วนสามมาคูณเข้าไปทั้งเศษและส่วนตรงนี้ฮะ หลังจากนั้นทำให้อยู่ในรูปผลสำเร็จครับเศษเจ็ดส่วนหกคูณเศษสี่ส่วนสี่ก็จะได้เป็นเศษยี่สิบแปดส่วนยี่สิบสี่ครับ และเศษสามส่วนแปดนะครับคูณเศษสามส่วนสามก็จะได้เป็นเศษเก้าส่วนยี่สิบสี่ครับตรงนี้ครับผม นะ ยี่สิบแปดส่วนยี่สิบสี่ก็มาจากตรงนี้ครับ เศษเจ็ดส่วนหกคูณเศษสี่ส่วนสี่และก็เศษเก้าส่วนยี่สิบสี่ก็มาจากตรงนี้ครับเศษสามส่วนแปดคูณกับเศษสามส่วนสาม เมื่อส่วนเท่ากันแล้วใช่ไหมครับนักเรียนนักเรียนครับส่วนเท่ากันแล้วครับตรงนี้ฮะส่วนเท่ากันยี่สิบสี่แล้วเราก็นำเศษมาบวกกันเลยครับก็คือยี่สิบแปดมาบวกกับเก้าได้นะครับ เพราะส่วนเท่ากันแล้ว เมื่อบวกกันยี่สิบแปดบวกเก้าก็ได้เป็นสามสิบเจ็ดครับเศษสามสิบเจ็ดส่วนยี่สิบสี่นะครับ เราจะไม่ตอบเศษส่วนในรูปของเศษเกินคือตัวเศษมากกว่าตัวส่วนครับเราต้องทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละใช่ไหมฮะนะคุณมีนะครับสมุดทดของครูนะครับมาแล้ว การทำจำนวนคละวิธีการทำคือนำตัวส่วนไปหารตัวเศษนะครับหรือนำข้างล่างไปหารข้างบนในรูปแบบการหารยาวครับเห็นชัดเจนนะครับคุณครูนำยี่สิบสี่มาหารสามสิบเจ็ดครับนักเรียน ยี่สิบสี่หารสามสิบเจ็ดได้หนึ่งครั้งนะครับได้หนึ่งครั้งเพราะว่ายี่สิบสี่คูณหนึ่งได้ยี่สิบสี่ครับ โอเคไหมครับหลังจากนั้นนำสามสิบเจ็ดมาลบกับยี่สิบสี่ครับ สามสิบเจ็ดลบยี่สิบสี่เหลือสิบสามครับ เมื่อหารเสร็จแล้วนะครับนำรูปแบบของการหารยาวมาแปลงให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ นะครับโดยข้างล่างเอาไว้ข้างบนข้างบนเอาไว้ตรงกลางตัวหารเอาไว้ข้างล่างนะครับ ดังนั้นก็จะได้คำตอบออกมาครับนักเรียนก็คือเท่าไหร่ครับตอบพร้อมกันครับนักเรียน หนึ่งเศษสิบสามส่วนยี่สิบสี่ใช่ไหมครับ เก่งมากครับนักเรียนนะครับ ไปข้อต่อไปครับผม ข้อที่เจ็ดแล้วครับ ข้อที่เจ็ดครับเศษเจ็ดส่วนหกบวกเศษเก้าส่วนสิบสี่หารเศษ หารหนึ่งเศษห้าส่วนเจ็ดนะครับข้อนี้เหมือนกับข้อที่หกครับที่ผ่านมา แต่แตกต่างกันตรงที่นะครับในข้อที่เจ็ดนะครับมีวงเล็บมาให้ นะครับนักเรียนมาดูนะครับว่าเมื่อใส่วงเล็บไปแล้วคำตอบจะได้เหมือนกับข้อที่หกหรือเปล่านะครับอันนี้คือในทางคณิตศาสตร์นะครับมันจะมีเงื่อนไขเยอะแยะนะครับเพราะนั้นเราต้องเข้าใจก่อนนะครับผมอ่าทีนี้มาดูกันครับ ว่าคำตอบจะได้เหมือนกันไหม ตรงที่ครูวงกลมไว้ให้ก็คือเศษเจ็ดส่วนหกนะครับบวกเศษเก้าส่วนสิบสี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับถ้ามีอยู่ในวงเล็บนะครับถ้ามีวงเล็บ ถ้าสมการมีวงเล็บนะครับนักเรียนจำไว้นะครับนักเรียนให้หาคำตอบของวงเล็บก่อนนะครับครับแต่ตรงนี้มีจำนวนคละคุณครูเลยแปลงจำนวนคละรอให้เป็นเศษเกินก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกลุ่มของเขาอยู่แล้วก็คือเศษเจ็ดส่วนหกบวกกับเศษเก้าส่วนสิบสี่ครับนักเรียน นะครับ ต่อไปครับการบวกลบเศษส่วนนะครับเมื่อส่วนไม่เท่ากันบวกลบกันไม่ได้นะครับคุณครูก็มีวิธีการหานะครับทำส่วนให้เท่ากันอยู่สองวิธีสำหรับข้อนี้นะครับนักเรียนครูเพิ่มเติมให้นะนะครับวิธีแรกเป็นวิธีการหาคอรนอครับเนื้อหาจะอยู่ในป หก นะครับครูเพิ่มให้นะครับเผื่อนักเรียนนะครับคนที่สนใจนะครับจะได้นำความรู้ตรงนี้นะครับไปต่อยอดได้นะนะครับวิธีการทำส่วนให้เท่ากันนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับในที่นี้คือครูหาคอรนอครับวิธีการหาคอรนอก็คือคุณครูจะนำส่วนนะครับหกและสิบสี่นะครับมาหารครับ มาตั้งหารโดยการหารสั้นนะครับตรงนี้คือหารสั้นนะลูกนะนะครับครูนำหกและสิบสี่มาตั้งหารสั้นนะครับ เลขอะไรที่หารหกและสิบสี่ได้นะครับ หกเป็นจำนวนคู่ใช่ไหมครับนักเรียนสิบสี่เป็นจำนวนคู่นะครับสังเกตง่ายๆจำนวนคู่นักเรียนจำไว้เลยว่าจำนวนคู่อะไรหารได้ครับ สองครับนักเรียนเก่งมากนะครับสองหารได้ครับ นักเรียนนำสองมาหารครับนำสองมาหารหกครับสองหารหกเหลือเท่าไหร่ครับเหลือสามถูกไหมครับ ต่อไปครับนำสองมาหารสิบสี่ครับสองหารสิบสี่เหลือเท่าไหร่ครับเหลือเจ็ดใช่ไหมครับ ต่อไปมาพิจารณาว่ามีเลขอะไรหารสามและเจ็ดได้ไหมนะครับถ้าไม่มีนะครับเราจับคูณกันหมดเลยนะครับนักเรียนนำตรงนี้มาคูณกันหมดเลยครับตัวที่หารและตัวที่เหลือเศษนะครับ ดังนั้นคอรนอของที่นี้ของหกและสิบสี่ก็คือสองคูณสามคูณเจ็ดก็เท่ากับสี่สิบสองนั่นเองนะครับอ่าอันนี้ครูเพิ่มเติมให้นะครับเผื่อนักเรียนจะไปต่อยอดตอนป หก ได้อีกนะครับต่อไปมาดูวิธีเก่าที่เราเคยทำก็คือวิธีการหาพหุคูณนะครับก็คือใช้สูตรคูณนั่นเองนะครับคุณครูก็มีสูตรคูณมาให้นะครับก็คือสูตรคูณแม่หกครับหก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ หก ห้า สามสิบนะครับหก หก สามสิบหก หก เจ็ด สี่สิบสองครับ ต่อไปสูตรคูณแม่สิบสี่ครับนักเรียนสิบสี่ หนึ่งเป็นสิบสี่ สิบสี่ สองเป็นยี่สิบแปด สิบสี่ สามเป็นสี่สิบสองนะครับเราเห็นว่านะครับจำนวนที่เท่ากันก็คือสี่สิบสองครับ ดังนั้นเราก็เลยทำส่วนให้เท่ากับสี่สิบสองนะครับโดยเศษเจ็ดส่วนหกนะครับทำส่วนให้เท่ากับสี่สิบสองคุณครูก็เลยนำเศษเจ็ดส่วนเจ็ดมาคูณเข้าไปตรงนี้ครับ โอเคไหมครับแล้วก็เศษเก้าส่วนสิบสี่คุณครูนำเศษสามส่วนสามมาคูณเข้าไปตรงนี้ครับ อันนี้ก็อยู่ในกลุ่มแล้วนะครับอันนี้คือกลุ่มที่การบวกเศษส่วน ส่วนสิบสองส่วนเจ็ดนี้ก็มาจากจำนวนคละที่คุณครูแปลงให้เป็นเศษเกินครับโดยหนึ่งคูณเจ็ดได้เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองก็ได้เป็นเศษสิบสองส่วนเจ็ดนะครับอันนี้ยังไม่นำมาคิดนะครับ นะครับครูจะหาคำตอบในวงเล็บก่อนนะครับทีนี้นักเรียนมาพิจารณาที่วงเล็บครับก็คือการบวกเศษส่วนครับ ถึงขั้นตอนนี้ก็คือขั้นตอนการทำส่วนให้เท่ากันใช่ไหมครับโดยหาตัวมาคูณหลังจากนั้นนะครับทำให้อยู่ในรูปผลสำเร็จครับโดยการนำเศษคูณเศษและส่วนคูณส่วนครับเศษเจ็ดส่วนหกคูณกับ คูณกับเศษ เจ็ดส่วนเจ็ดครับก็จะได้เป็นเศษสี่สิบเก้าส่วนสิบสองครับนักเรียน เศษเก้าส่วนสิบสี่คูณเศษสามส่วนสามครับก็จะได้เป็นเศษยี่สิบเจ็ดส่วนสี่สิบสองครับ เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วใช่ไหมครับ ตัวส่วนเท่ากันคือสี่สิบสองกับสี่สิบสองแล้วนักเรียนก็นำเศษมาบวกกันได้เลยนะครับก็คือนำสี่สิบเก้ามาบวกกับยี่สิบเจ็ดได้เลยครับ สี่สิบเก้าบวกยี่สิบเจ็ดได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับเจ็ดสิบหกครับ ดังนั้นนะครับ คำตอบในวงเล็บก็จะได้เป็นเศษเจ็ดสิบหกส่วนสี่สิบสองครับ มาหารกับสิบสองส่วนเจ็ดครับ การหารเศษส่วนอันนี้ก็กลับมาอยู่ในรูปของเรื่องการหารเศษส่วนแล้วนะครับ คำตอบเจ็ดสิบหก ส่วนสี่สิบสองมาจากตรงนี้นะครับมาจากในวงเล็บตรงนี้นะการหารเศษส่วนครับเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษตัวหารนะครับ ในวงเล็บต้องเป็นตัวหารด้วยนะดังนั้นเศษเจ็ดสิบสองเศษเจ็ดสิบหกส่วนสี่สิบสองหารเศษสิบสองส่วนเจ็ดก็จะได้เป็นนะครับเศษเจ็ดสิบหกส่วนสี่สิบสองคูณเห็นไหมครับเปลี่ยนหารเป็นคูณ คูณกับเศษเจ็ดส่วนสิบสองนะครับนี่กับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษนะครับข้างล่างขึ้นข้างบนข้างบนลงข้างล่าง หลังจากนั้นนะครับเราก็มาดูว่ามันตัดทอนกันได้ไหมถ้าตัดทอนไม่ได้นักเรียนก็จับข้างบนคูณข้างบนข้างล่างคูณข้างล่าง นะครับเมื่อพิจารณาแล้วนะครับมีตัวเลขที่ตัดทอนกันได้ก็คือนะครับเจ็ดกับสี่สิบสองครับนักเรียนนะครับเจ็ดกับสี่สิบสองนะครับโดยนะครับคุณครูนำเจ็ดมาหารเจ็ดนะครับเจ็ดหารเจ็ดเหลือหนึ่งครับ แล้วก็เจ็ดหารสี่สิบสองเหลือหกครับ ต่อไปครับคู่ที่สองครับ คู่ที่สองก็คือเจ็ดสิบหกนะครับกับสิบสอง นะครับมีตัวเลขที่มาหารเจ็ดสิบหกกับสิบสองได้นะครับเลขตัวนั้นคือสี่ครับ คุณครูนำสี่มาหารเจ็ดสิบหกกับสิบสองครับนักเรียนนะครับโดยนำสี่มาหารสิบสองก่อนครับ สี่หารสิบสองเหลือสามครับ แล้วก็สี่หารเจ็ดสิบหกเหลือสิบเก้าครับ ตอนนี้นะครับนักเรียนพิจารณาตัวเลขข้างบนเหลือสิบเก้ากับหนึ่งนะครับแล้วก็ข้างล่างเหลือหกกับสามครับ เมื่อตัดทอนกันไม่ได้จับข้างบนคูณข้างบนข้างล่างคูณข้างล่างครับนักเรียน ก็จะได้เป็นข้างบนคูณข้างบนสิบเก้าคูณหนึ่งได้สิบเก้านะครับ ข้างล่าง หกคูณสามได้สิบแปดครับก็ได้คำตอบมาเป็นเศษสิบเก้าส่วนสิบแปด เศษสิบเก้าส่วนสิบแปดเป็นเศษเกินนะครับเราต้องทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละโดยการนำตัวส่วนมาหารตัวเศษครับก็คือนำสิบแปดมาหารสิบเก้านั่นเอง สิบแปดหารสิบเก้าได้หนึ่งครั้งครับเพราะว่าสิบแปดคูณหนึ่งได้สิบแปดหลังจากนั้นนำสิบเก้ากับสิบแปดมาลบกันครับก็จะเหลือเศษหนึ่ง เมื่อหารเสร็จแล้วก็นำมาตอบในรูปของจำนวนคละนะครับก็จะได้เป็นจำนวนเต็มหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบแปดครับ ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบแปดนะครับเห็นไหมครับคำตอบเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันนะครับกับข้อที่หกนะครับ นะครับอันนี้ก็คือเทคนิคการทำในวิชาคณิตศาสตร์นะครับนักเรียนต้องศึกษาแล้วก็ จำให้ดีนะครับเทคนิคนะครับ ต่อไปข้อที่แปดครับ ข้อที่แปด สามเศษสามส่วนสี่คูณเศษหกส่วนยี่สิบห้าหารหนึ่งเศษแปดส่วนสิบครับ ในที่นี้มีจำนวนคละอยู่สองตัวนะครับนักเรียนคือสามเศษสามส่วนสี่และก็หนึ่งเศษแปดส่วนสิบ คุณครูจะทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนนะครับโดยข้างล่างเอาไปคูณข้างบนเอาไปบวกนะครับข้างล่างเอาไปคูณข้างบนเอาไปบวกก็จะได้เป็นสามคูณสี่บวกสามส่วนด้วยสี่นะครับคูณเศษหกส่วนยี่สิบห้า หาร นะครับหนึ่งคูณสิบบวกแปดส่วนด้วยสิบ นะครับ ทำให้อยู่ในรูปผลสำเร็จนะครับสาม สี่ สิบสอง สิบสองบวกสามก็จะเป็นสิบห้าส่วนสี่ครับ แล้วก็หนึ่งคูณสิบได้สิบ สิบบวกแปดก็เป็นสิบแปดส่วนสิบ นะครับ ก็จะได้เป็นนะฮะเศษสิบห้าส่วนสี่คูณหกส่วนยี่สิบห้าแล้วก็หารสิบแปดส่วนสิบนะครับ ในทางนะครับ คณิตศาสตร์นะครับจะทำจากข้างหน้าไปข้างหลังหรือทำจากซ้ายไปขวานะครับ นี้คุณครูก็นะครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนของตัวหารตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือในรูปของผลหารนะครับนักเรียน ครูทำตรงนี้นะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับแล้วกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษตัวนี้ของสิบแปดนะครับเศษสิบแปดส่วนสิบก็มากลายเป็นเศษสิบส่วนสิบแปดโอเคไหมครับ เมื่ออยู่ในรูปคูณหมดแล้วก็ตัดทอนอย่างสนุกสนานเลยครับนักเรียน นะครับคุณครูจะตัดทอนนะครับ โดยคู่แรกที่คุณครูจะตัดนะครับ ก็คือคู่ สิบห้ากับยี่สิบห้าครับ สิบห้ากับยี่สิบห้าตัวเลขที่ลงท้ายด้วยห้าคุณครูนำห้ามาตัดครับ สิบห้าหารห้าเหลือสามนะครับแล้วก็สิบห้าหารยี่สิบห้าเหลือห้าครับ คู่ต่อไปนะครับที่คุณครูจะตัดครับคือนะครับ หกกับสี่ครับนักเรียน หกกับสี่เป็นจำนวนคู่นะครับคุณครูนำสองมาหารนะครับสองหารหกเหลือสามครับ แล้วก็สองหารสี่เหลือสอง คู่ต่อไปที่ครูจะตัดนะครับคือคู่ สิบกับห้าครับ คุณครู นำห้ามาหารสิบกับห้าครับโดยห้าหารห้าเหลือหนึ่งแล้วก็ห้าหารสิบเหลือสองครับ ตอนนี้พิจารณาก่อนนะครับเดี๋ยวงงนะนะครับตอนนี้ข้างบนเหลืออะไรครับเหลือสามเหลือสามเหลือสองข้างล่างครับเหลือสองเหลือหนึ่งเหลือสิบแปดถูกไหมฮะ มีสองกับสองครับข้างบนกับข้างล่างนะครับเลขตัวเดียวเดียวกันดังนั้นคุณครูนำสองมาตัดสองก่อนนะครับอ่า นี่ครับคุณครูนำสองตัดสองนะครับสองตัดสองเหลือหนึ่งนะครับสองตัดสองเหลือหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ข้างบนกับข้างล่างเหลือหนึ่งกับหนึ่งนะครับแล้วก็มีสามกับสามแล้วก็ หนึ่งกับหนึ่งแล้วก็สิบแปดครับ ตอนนี้ข้างบนมีสามมีสามข้างล่างมีสิบแปดนะครับ ส่วนหนึ่งเราไม่นำมาคิดแล้วนะครับคุณครูตัดต่อครับคุณครูนำสามมาตัดกับสิบแปดครับ สามหารสามเหลือหนึ่ง สามหารสิบแปดเหลือหกครับ สรุปนะครับตอนนี้ ตอนนี้เหลือสามกับหกครับ ส่วนหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับเราไม่นำมาคิดแล้วนะครับ สามกับหกตัดกันต่อได้ครับนักเรียนโดยนำสามมาตัดครับ สามตัดสามเหลือหนึ่งนะครับแล้วก็สามตัดหกเหลือสองนะครับสุดท้ายนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับมาพิจารณาอีกรอบหนึ่ง นะครับตัวเลขที่เหลือครับนักเรียนนะครับข้างบนหนึ่ง หนึ่งแล้วก็หนึ่งใช่ไหมครับข้างล่างครับหนึ่ง หนึ่งแล้วก็สองครับโอเคไหมครับ หลังจากนั้นจับคูณกันครับข้างบนหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งครับข้างล่างหนึ่งคูณหนึ่งคูณสองได้สองดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือเป็นตอบเศษหนึ่งส่วนสองครับ โอเคนะครับผ่านไปแล้ว นะครับสามข้อ ต่อที่ข้อเก้านะครับ ข้อเก้าครับหนึ่งเศษแปดส่วนยี่สิบแปดหารสองเศษหนึ่งส่วนสี่หารเศษสิบสองส่วนสิบสี่ครับ มันมีจำนวนคละอยู่สองตัวนะครับนักเรียน นะครับมีจำนวนคละอยู่สองตัวก็คือ มีหนึ่งเศษแปดส่วนยี่สิบแปดแล้วก็สองเศษหนึ่งส่วนสี่ เราต้องทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนนะครับข้างล่างเอาไปคูณข้างบนเอาไปบวกส่วนตัวเดิมนะครับยังจำได้นะลูกนะนะครับดังนั้นนะครับ หนึ่งเศษแปดส่วนยี่สิบแปดก็นำหนึ่งไปคูณกับยี่สิบแปดแล้วบวกแปดนะครับ ยี่สิบแปดคูณหนึ่งเป็นยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดบวกแปดเป็นสามสิบหก แล้วก็สองเศษหนึ่งส่วนสี่ครับสองคูณสี่เป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า นะครับ ทำให้อยู่ในรูปผลสำเร็จนะครับก็จะได้เป็น เศษสามสิบหกส่วนยี่สิบแปดหารเศษเก้าส่วนสี่นะครับแล้วก็หารเศษสิบสองส่วนสิบสี่ นะครับ ในทางคณิตศาสตร์นะครับ เราจะทำสมการที่ไม่มีวงเล็บนะครับทำจากซ้ายไปขวานะครับหรือทำจากหน้าไปหลังนะครับในข้อนี้ไม่มีวงเล็บนะครับก็คือทำจากข้างหน้าไปข้างหลังนะครับแบบนี้ดังนั้นคุณครูก็เลยทำกลุ่มนี้ก่อนนะครับหาคำตอบของตัวนี้ออกมาก่อนนะครับก็คือ หาคำตอบของ สามสิบหกส่วนยี่สิบแปด หารเศษเก้าส่วนสี่ครับ การหารเศษส่วนนะครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษตัวหารก็คือจากเก้าส่วนสี่ก็กลายเป็นเศษสี่ส่วนเก้าครับ หลังจากนั้นก็ตัดทอนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำครับ คุณครูนำเก้ามาหารเก้านะครับและนำเก้ามาหารสามสิบหกนะครับเริ่มแรกคุณครูเอาคู่นี้ก่อนนะนะครับก็คือคู่เก้ากับสามสิบหกนะครับ ก็จะเหลือหนึ่งกับสี่ครับต่อไปคู่ที่สองครับคือคู่ สี่กับยี่สิบแปดครับ สี่กับยี่สิบแปดคุณครูนำสี่มาหารครับสี่หารสี่เหลือหนึ่ง แล้วก็สี่หารยี่สิบแปดครับก็จะเหลือเจ็ดครับ หลังจากนั้นก็คูณกันครับ ตอนนี้เมื่อตัดทอนกันเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเหลือเป็นสี่คูณหนึ่งนะครับข้างบนข้างล่างก็เป็นเจ็ดคูณหนึ่งครับ ข้างบนก็เป็นสี่คูณหนึ่งได้สี่ข้างล่างเป็นเจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ดนะครับก็จะได้เป็นเศษสี่ส่วนเจ็ด หารเศษสิบสองส่วนสิบสี่ครับ การหารเศษส่วนเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะครับตัวข้างหลังเปลี่ยนอีกครับ เป็นเศษเจ็ดเป็นเศษสี่ส่วนเจ็ดคูณเศษสิบสี่ส่วนสิบสองนะครับถ้าตัดทอนกันได้ก็ตัดทอนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ คู่แรกที่ครูจะตัดนะครับคือคู่สี่กับสิบสองครับ สี่กับสิบสองคุณครูนำสี่มาตัดครับสี่หารสิบสองเหลือสามแล้วก็สี่หารสี่เหลือหนึ่งครับ ต่อไปคู่ที่สองครับคู่ระหว่างเจ็ดกับสิบสี่ครับ คุณครูนำเจ็ดมาหารครับเจ็ดหารเจ็ดเหลือหนึ่งแล้วก็เจ็ดหารสิบสี่เหลือสองครับ หลังจากนั้นก็มาพิจารณาครับนักเรียนนะครับตอนนี้นะครับข้างบนมีหนึ่งกับสองข้างล่างมีหนึ่งกับสามตัดทอนไม่ได้ไม่ได้แล้วก็จับคูณกันเลยครับข้างบนคูณข้างบนข้างล่างคูณข้างล่าง ก็ได้ผลลัพธ์เป็นเศษสองส่วนสามครับสำหรับข้อนี้คำตอบก็คือ เศษสองส่วนสามครับ ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่สิบครับสามสิบหารหนึ่งเศษสามส่วนแปดคูณเก้าส่วนสี่สิบครับ หนึ่งเศษสามส่วนแปดนะครับเป็นเศษเกินทำเศษเกินเป็นจำนวนค้านะครับทำจำนวนค้าให้เป็นเศษเกินก่อนนะนะครับ ก็จะได้เป็นนะครับสามสิบหารหนึ่งคูณแปดบวกสามส่วนแปดคูณเศษเก้าส่วนสี่สิบครับ ต่อไปครับทำให้อยู่ในรูปผลสำเร็จนะครับก็จะได้เป็นนะครับ หนึ่งคูณแปดได้แปดนะครับบวกสามก็เป็นสิบเอ็ดนะครับก็ได้เป็นสามสิบหารสิบเอ็ดส่วนแปดคูณเศษเก้าส่วนสี่สิบ การนะครับสมการถ้าไม่มีวงเล็บนะครับทำจากซ้ายไปขวานะครับจากซ้ายไปขวาจากตรงนี้อันนี้คือเริ่มเริ่มเริ่มจากนี่นะครับเริ่มทำไปตรงนี้ นะครับในสมการข้อนี้คุณครูก็จะเริ่มทำจากสามสิบหารด้วยสิบเอ็ดส่วนแปดครับ แล้วก็คูณกับเก้าส่วนสี่สิบ การหารเศษส่วนนะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษนะครับ ก็จะได้เป็นนะครับสามสิบคูณนะครับเห็นไหมครับเปลี่ยนหารเป็นคูณ นะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษตัวหารจากสิบเอ็ดส่วนแปดก็กลายเป็นแปดส่วนสิบเอ็ดครับ หลังจากนั้นนะครับก็ตัดทอนกันครับ ตัดทอนกันนะครับ คุณครูนำแม่สิบมาตัดสามสิบกับสี่สิบครับนักเรียนนะครับโดยสามสิบหารสิบเหลือสามแล้วก็สี่สิบหารสิบก็จะเหลือสี่ครับ ต่อไปนะครับคุณครูนำ นำสี่มาตัดกับแปดครับ สี่กับแปดนะครับคุณครูนำสี่มาตัดครับสี่ตัดสี่เหลือหนึ่งแล้วก็สี่ตัดแปดเหลือสองครับ ต่อไปพิจารณาก่อนนะครับ ข้างบนมีสามมีสองมีเก้า ข้างล่างครับมีสิบเอ็ดและก็หนึ่งนะครับ ตัดทอนกันไม่ได้แล้วก็จับคูณกันเลยครับข้างบนนะครับสองคูณสามเป็นหก หกคูณเก้าเป็นห้าสิบสี่ ข้างล่างก็เป็นสิบเอ็ดคูณหนึ่งเป็นสิบเอ็ดก็ได้เป็นเศษห้าสิบสี่ส่วนสิบเอ็ดครับ เศษห้าสิบสี่เป็นสิบเอ็ดเป็นเศษเกินนะครับเศษเกินต้องทำให้อยู่ในรูปจำนวนคละนำส่วนไปหารเศษก็คือนำสิบเอ็ดไปหารห้าสิบสี่ครับ สิบเอ็ดหารห้าสิบสี่นะครับได้สี่ครั้ง นะครับสิบเอ็ด สี่เป็นสี่สิบสี่ หลังจากนั้นนำห้าสิบสี่มาลบกับ มาลบกับสี่สิบสี่ครับก็จะเหลือสิบ เมื่อหารยาวเสร็จแล้วนำหารยาวนะครับรูปแบบการหารยาวมาแปลงให้อยู่ในรูปของจำนวนคละครับข้างล่างเอาไว้ข้างบนข้างบนเอาไว้ตรงกลางตัวหารเอาไว้ข้างล่าง ก็จะได้เป็นสี่เศษสิบส่วนสิบเอ็ดครับ โอเคไหมครับ สำหรับคำตอบข้อนี้ก็คือสี่เศษสิบส่วนสิบเอ็ดครับ นะครับจบไปแล้วสำหรับแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสองศูนย์ นะครับ เราก็จะมาต่อกันในชั่วโมงหน้านะครับในเรื่องของโจทย์ปัญหานะครับการบวกลบคูณหารระคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ